ตกปลาด้วยตะกร้อพวง1วัน อาจจะได้แล้ว ชืบ
Okay, let's go.
เฮ้ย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  แดงน้ำหรืออะไรเฮ้ยนี่ไงกินแล้วเดี๋ยวเติมเหยื่อกัน นี่อ่ะนี่อ่ะ อยู่ โดนแล้วสับแล้วเรียบร้อยอยู่แดงมันสู้ไอ้เปียกมึงไม่เล่นกับเขาเลย ตกปลาด้วยตะกร้อพวง1วันก็สวัสดีพี่ๆนักร้องนักตกปลาทุกท่านนะครับเข้าสู่ช่องไปก็มาแล้วตะกร้อพวงครับทุกคนคลิปที่แล้วมาตกสปิวเอาตะกร้อพวงติดมาอันนึงปรากฏว่าแม่งกินดีกว่าสปิวอีกครับทุกคนก็เลยตะกร้อพวงแบบจัดเต็มเลยแต่ว่าวันนี้รู้สึกว่าน้ำมันแรงว่ะไม่รู้จะตกได้หรือเปล่านะดูดิ น้ำโคตรแรงอ่ะน้ำกำลังไหลไปฝั่งโน้นเป็นประตูน้ำออกเจ้าพระยานะมันกำลังไหลลงไปเจ้าพระยา นี่อุตส่าห์มาตอนเที่ยงนะเนี่ยติดแผลนิดหน่อยแต่ว่าไม่เป็นไร ไปดูอุปกรณ์กันดีกว่าครับทุกคนวันนี้เราจะเล่นเป็นตะกร้อราชาเท่ากับรอบที่แล้วเนี่ยอันนี้เป็นเบอร์6นะแล้วก็เอามาทั้งหมด3คันคัน spinning เอาเหยื่อแบบเฉพาะมาเลยลุงดอนสูตรปลาเก็ตนะเป็นปลารวมไม่รู้มันจะมีปลาเก็ตหรือเปล่ากูเห็นแม่งมีแต่สวายแต่มันก็น่าจะกินแหละโอเคเดี๋ยวไปประกอบชุดตกปลากันดีกว่าตอนนี้กำลังแบบว่าฟาร์มอุปกรณ์ตกปลาอยู่อันนี้ตอนนี้เรามีนี่มาด้วยเราจะเดินสายตกปลาหน้าดินกันแล้วครับทุกคนฟาร์มอุปกรณ์อยู่ช่วงนี้มีที่ตั้งคันเบ็ดด้วยครับ นี่โคตรเฟี้ยวอุ้ยแม่งมีร่องแบบให้ปักพอดีเลยโอเคนี่แหละโอ้ยที่ดีที่ดี ชุดแรกก็จะเป็นชุดแดงเดือดชุด2ก็จะเป็นชุด UL 1ชุดแล้วก็ชุดที่3ก็จะเป็น ชุด อีส้มสมหวัง1ชุด spinning หมดเลยครับทุกคนไปเดี๋ยวเราไปประกอบคันกันก่อน ดีนะวันนี้พกตะกั่วมาทุกคนก็เลยเดี๋ยวจะลองใส่ตะกั่วดูต้องเป็นแบบบัลเริ่มมาทุกคนอันนี้กี่กรัมก็ไม่รู้อะจะกินไหมวะ โอเคเรียบร้อยแล้วครับกับ3หน่อเดี๋ยวผสมเหยื่อกันไม่ได้เอากระแปกมาเดี๋ยวเราใช้ถุงเอาแล้วกันนะ นี่ก็มีเวลาประมาณกี่ชั่วโมงวะ 3-4 ชั่วโมงได้วันนี้บ่ายๆแล้วเดี๋ยวกลับประมาณสัก 4-5 โมง อ๋อ หอมฉุย เยี่ยวหอมฉุยเหนียวกำลังดีป่าวะ อาจจะได้แล้วผมว่าเหนียวไปเดี๋ยวลองผสมเพิ่มหน่อยอันนี้สูตรปลาเก็ตนะแต่ว่าไม่เคยได้ปลาเก็ตนะตรงเนี้ย <laughs> ได้แต่สวายปลาหนังที่แม่งมีแต่ปลาหนังตรงเนี้ยปลาเก็ตผมก็เคยเห็นนะน่าจะเป็นพวกตะเพียนนะแต่ว่ามันเหมือนมันจะยังไม่กินว่ะหรือว่าเหยื่อมันไม่ใช่วะต้องเป็นเหยื่อนี้อาจจะได้เรื่องอาจจะได้เรื่องวันนี้ได้ป่าวะ เหนียวไปปะช่างแม่งเหอะเดี๋ยวมันก็กินเองอะรอบที่แล้วเหนียววันนี้ <laughs> รอบที่แล้วนี่แม่งเป็นก้อนเลยอะเกี่ยวกันโลด เอ้ยไม่ใช่เกี่ยวเดี๋ยวปั้นกันโลด น้ำมันแรงมันจะได้ป่าวะมันต้องน้ำนิ่งๆเนาะ นี่น้ำแรงไปหน่อยดอกนี้แม่งเหนียวเกินนิ่มเลยอะเดี๋ยวนะผสมใหม่ก่อนที่ <laughs> โอเคอันนี้ค่อยดีขึ้นมาหน่อย ได้เวลา ถึงเวลาแล้วลุยโลด ตรงนั้นแหละตรงนั้นแหละ ตอนนี้เรากำลังเป็นแบบว่า มือใหม่หัดตกอยู่กำลังเรียนรู้ครับทุกคนคันที่สอง โยนไกลหน่อย ชืบ นั่นแหละนั่นแหละ คันที่สามไปคัน UL เราเอากระดิ่งมาด้วยขอติดกระดิ่งสักหน่อย โคตรมาผิดวันนะทุกคนฝนแม่งจะตกอีกฝนแม่งแบบเป็นอะไร กูมาตกทีไรฝนแม่งจะตกทุกทีตอนนี้เราก็ได้แต่คอยเวลา ให้ปลามันกินเหยื่อ ซึ่งมันจะกินหรือเปล่า เราก็ไม่ทราบเหมือนกัน แต่คาดว่า แห้ว ผมว่าการตกหน้าดินนี่แม่งเป็นอะไรที่แบบว่าตอนนี้กำลังอยู่ในช่วงแบบว่าศึกษาอยู่กำลังมาทางหน้าดินนะวิธีการเกี่ยวเม็ดโฟมตะกร้อนู่นตะกร้อนี่ชิ่งสั้นชิ่งยาวปั้นแบบไหนโอ้โห วิธีหลายคนนี่เยอะมากเลยมันมีหลายวิธีมากเลยแล้วแต่หมายแล้วแต่ปลาแล้วแต่เหยื่อแล้วแต่อากาศแล้วแต่นิสัยปลาการกินอะไรพวกนี้มันมีอะไรให้ศึกษาเยอะมากเลยตอนนี้ก็กำลังศึกษานี่ตกปลานิลอยู่เราก็เพิ่งรู้ว่าการเกี่ยวเม็ดโฟมเนี่ยพวกตกปลานิลอะไรพวกนี้แล้วเขาเกี่ยวแบบเป็นตะกร้อวิ่งใช่ไหมเขาจะไม่เกี่ยวแบบว่าเกี่ยวเม็ดโฟมที่มันมีขนาดใหญ่แล้วแบบเบ็ดมันลอยอย่างเงี้ยเขาต้องเกี่ยวแบบเม็ดโฟมอันเล็กๆอ่ะแล้วก็ให้ตะขอมันจมแล้วก็วิธีการปั้นก็ปั้นไม่ให้เหยื่อมันแตกอ่ะแบบให้มันเป็นก้อนๆอ่ะที่ผมศึกษามานะตอนนี้กำลังแบบว่าศึกษาจากน้าๆอยู่วิธีการปั้นเหยื่อเลือกเหยื่อการเกี่ยวอะไรพวกเนี้ยพวกตะกร้ออะไรพวกเนี้ยเดี๋ยวเราค่อยไปตกปลานิลแบบจริงจังกันผมกินไม่กี่ปลาเองนะกินปลานิลปลากระพงปลาดุกกินแค่นี้ประมาณ3อย่างเนี่ยปลาช่อนผมก็ไม่กินนะ ชะโดเคยกินรอบนึงก็ไม่เอาเลยไม่อร่อย <laughs> กินแค่3ปลานี้ซึ่งถ้าตกได้ปลานิลผมน่าจะเอากลับไปทำอาหารอะไรพวกเนี้ยน่าจะได้ประโยชน์มากกว่า ตกพวกปลาเกล็ดเล็กๆเงี้ยผมไม่ค่อยกินปลาเลยพวกนี้นะ ก็เดี๋ยวค่อยรอฟาร์มอุปกรณ์ก่อน เฮ้ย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  เฮ้ย น้ำบอกวะ แรงน้ำหรืออะไรเฮ้ยนี่ไงกินแล้ว กินแล้ว กินแล้วปลาอะไรปลาอะไรอ่ะไม่มีปลาสักตัวไอสัตว์ เอ้า อ๋อน่าจะติดแล้วมั้งนี่ยังแม่งตึกๆเลยทุกคน ชิบหายแล้วมันกินหรือว่าสวะมันมาเกาะวะมันตึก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 เลยอะเสียงกระดิ่งลั่นเลยอะ ใช่ป่าวะ อาจจะเป็นปลาเล็กทุกคน <laughs> อย่าเพิ่งตูมตามอย่าเพิ่งตูมตาม โหน่าจะเป็นขยะหรือสวะอะไรสักอย่างเนี่ยดูดิเต็มเลยอะ จบกัน คนเราเดี๋ยวเติมเหยื่อกัน นี่อะไรอะ เฮ้ย นี่ <laughs> อะไรวะกินเหรอ นี่ ปลาหรือสวะวะ ดูดิ เดี๋ยวนะ นี่ ดูดิมันกระตุกอย่างเงี้ย เนี่ยโอ๊ยหย่อนละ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  ไม่ได้หาอะไรเลย อะไรวะ สวะแน่เลยวะทุกคนดูดิ เต็มเลยอ่ะ ใช่ปลาเปล่าวะอะไรวะเนี่ยดึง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  ดึงดึงกับปั้นเหยื่อใหม่กันอะไรวะเนี่ย ร้อนไปหมดแล้ว ผมร้อนไปหมดแล้วตกลงเมื่อกี้มันปลาเปล่าวะ เฮ้ยแตกหมดเลย เดี๋ยวลองเหยื่อเก่าแล้วกันนะรู้สึกว่าเหยื่อเก่ามันจะเหนียวกว่า อันนี้น้ำมันแรงไง แต่ผมได้กลิ่นอะไรเน่าๆด้วย ไอ้นี้แน่เลยอันนี้อาจจะ work กว่านะเพราะว่ามันมีกลูเตนด้วยไงกลูเตนเหนียวๆอาจจะเหมาะกับน้ำแรงๆจะเอาเหยื่ออันนี้ไปใส่กับคัน UL แล้วกันนะอันไหนมันจะเจ๋งกว่าสูตรนี้ไม่มีพลาดเพราะว่าเคยได้มาแล้ว สวายก็กินแต่มันเขียนปลาเก็ตนะ <laughs> ตอนนี้น่าจะติดแบบติดทนนานเลยอะเหยื่อที่แบบเหี้ย ตอดอะต้องปลาแม่งแบบต้องตอดอะถึงจะออกอะมันน่าจะไม่ละลายน้ำนะเราไม่ฝังครับเราปักสูตรเด็ดแม่งหมดอายุแล้วแน่นอนแม่งไม่ยืดแล้ว <laughs> โคตรไกล ไม่มีแตกครับเหยื่อรุ่นนี้ไม่มีแตกแต่บางทีเราก็ไม่เข้าใจเนาะเวลาเราไปตกปลาอย่างเงี้ยคนฝั่งโน้น ก็จะตีมาฝั่งนี้แล้วคนฝั่งนี้มันก็จะตีไปฝั่งโน้น <laughs> งงวะเยอะโคตรแปลกอ่ะ แทนที่เราแบบเราอยู่ฝั่งนี้ใช่ไหม เราหยอดที่ตีนก็ได้นะ <laughs> แปลกเหมือนกันเราต้องตีไกลไว้ก่อน ไหนวะติดสวะแน่เลยอะน้ำข้างใต้แม่งแรงมากเลยแบบ พวกเศษอะไรพวกนี้แม่งน่าจะพัดใต้น้ำกันแล้วไปเกี่ยวสาย มันก็เลยดูเหมือนปลากินแต่วันนี้ปลาไม่ขึ้นเลยอะเหมือนจะไม่ใช่วันนี้วะที่เราจะได้ปลา เงียบกริบ สวายไม่มีขึ้นเลยอะ อะไรวะ อะไรตุกติ๊กเมื่อกี้อะไรตุกติ๊กเอ๋ อะไรมันตุกติ๊ก ทุกคนดูกูว่าแล้วไอ้เหี้ยทำไมกูตกสปีดแล้วแม่งวัดไม่ค่อยได้ตัวมึงดูนะ ดูนะโอ้โห ปลาซิวทั้งนั้นเลย มันย้อนแสงมันย้อนแสงดูนะ โอ้ย บานเลยโอ้ย กู งัวแล้วทำไมกูตกแล้วไม่ได้ตัว ไอ้เหี้ยโอ้โหโคตรเยอะ นี่ อุ้ย เชี่ยมัน100 ตัวเลยเป็นพันตัวเลยดูดิ กูว่าแล้วทำไมวัดแล้วแม่งไม่โดนสักทีสัตว์ โอ้โห โคตรเยอะ เดี๋ยวกูหากระช่างกันดูนะช้อนแม่งขึ้นมาเลยโอ้ว่าแล้วทำไมตกสปิวไม่ได้ป่าวะเชี่ยวัดเอาวัดเอาน้องๆอย่าเลียนแบบนะครับทำไมนะเหรอ เดี๋ยวมันได้ปลาดิ ช่างแม่งเหอะรูมันใหญ่เกินโคตรเยอะเลยอะปลาซิว เยอะแบบเยอะจัดๆเลยอะว่าแล้วทำไมกูตกปลาไม่ได้ปลาแต่เอาเข้าจริงตกหน้าดินอย่างนี้มันก็เหมือนแบบเป็นการพักผ่อนแบบพักผ่อนจริงๆอะ ไม่ใช่แบบ <laughs> เดินตากแดดตีอย่าฟอร์มอะการพักผ่อนแบบพักผ่อนมากเลยชิลมากเลยสบายดี นี่แหละ การพักผ่อนของแท้ไม่ต้องลำบากตากตำรอปลากินอย่างเดียวบรรยากาศก็ดีนะวันนี้ไม่มีแดดเลยอะ แถมไม่มีปลาด้วยไอ้สัตว์เอ้ยน้ำมันลงหู ลงแรงอันนี้อุตส่าห์แบบมาไวนะจริงก็รู้แหละว่าน้ำมันจะลงแต่ว่าส่วนมากมันจะลงช่วงบ่ายบ่ายสามบ่ายสี่อย่างเงี้ยอันนี้แม่งลงตั้งแต่เที่ยงเลยอะให้ตายเหอะโรบินแบบนี้กูจะเหลืออะไรมันต้องแล้วแต่วันจริงๆอะแล้วแต่ดวงคลองเนี้ยค่อยอยากจะตกเลยจะดูก็ไม่ค่อยอยากจะตกหรอกคลองเนี้ยเดาทางไม่ถูกดูในแอปแม่งก็ดูมัน delay ในแอปมันก็ดูได้น้ำขึ้นน้ำลงแต่ว่ามัน delay อยากจะลงก็ลงอยากจะขึ้นก็ขึ้นวันไหนน้ำดีก็น้ำดี เงียบกริบ เหมือนอีส้มเหยื่อจะหมดนานเกินไปแล้ว อีส้มอีส้มอีส้มเหยื่อหมดปะเนี่ยนิ่งเชียวอ้าวเฮียติด ไอ้แสดกูว่าแล้วทำไมมันนิ่ง ติดนี่เอง วันนี้อีส้มไม่สมหวังเลยเว้ยมีแต่เศษอะไรไม่รู้เต็มเลยอ่ะมันถูกต้องไหมวันอาทิตย์แท้ๆแทนที่จะได้นอนอยู่บ้านชิวๆดูซีรีส์
มึงถูกต้องที่สุด
ต้องมานั่งเหี้ยวแบบนี้อีก เนี่ยกูบ่นอีกแล้วกูบ่นอีกแล้วบ่นตลอดเลยเนี่ยเหยื่อก็จะหมดอีกเหยื่อน้อยมากวันนี้ ปลาไม่มีเลยเหยื่อกูบ่นอีกแล้วไอ้สัตว์กูบ่นอีกแล้ว กูบ่นอีกแล้วถอยแล้วกันนะ ถอยเบาๆเขา อ่ะตรงนี้เลยสัตว์ อีส้มกระตุกเว้ย อีส้มแม่งกระตุกเว้ย ไอสัตว์เป็นสัตว์กระดิ่ง อีส้มแม่งกระตุกเว้ย อีส้มมาหน่อยลูกอีส้ม มึงจะกระตุกดิมึงลากไปเลยดิ ให้หาปลาครับทุกคน ไม่มีอะไรทำจัด ปลาซิว ฟ้าฝนแม่งลงโทษจัด <laughs> ฝนตกอีกโอ้ ไอตายเหอะ วันนี้คาดว่าน่าจะไม่ได้ตัว แล้วก็ไม่ได้อะไรกลับบ้านเลยวันนี้เสียเหยื่ออีก จิบน้ำเปล่าย้อมใจหน่อย
แต่แล้วเหตุการณ์ที่ทุกคนไม่คาดฝันก็อุบัติขึ้น เพียงเราตีเหยื่อไม้ที่สองยังไม่ครบทุกคัน เสียงรอกก็ดังลั่นขึ้น คุณปุ๊น้องชายของคุณณรงค์โดดเข้าคว้าแล้วอัดทันที
ส้มสมหวังกูมาแล้ว เอาไหนเงียบอ่ะ จุกรู จุกรู เอา อะไรวะ ต่อจ้ะ ส้มเอาหน่อย อะไรวะ โธ่ คิดว่าจะแน่ เอาอีกแล้วไอ้เหี้ย กูส้นตีนเหรอ มันติดหรือมันเปล่าวะ เนี่ยพอกูเดินมาดูไม่ขยับไอ้เหี้ย ติดเปล่าวะ ไม่ติด ดูนะดูนะ โอ้ยชัดเลยสัตว์ นี่ของจริงเลยครับพี่น้อง อยู่ก็เฮียแล้วอยู่ปะ อยู่ปะอยู่ปะอยู่อุ้ยนี่ไงตะเพียน เฮ้ยปลดล็อกสปีชีเร็ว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  เฮ้ยนี่แหละปลาเก็ตของแท้ เห็นเคยเห็นนะแต่ไม่เคยตกได้ ตะเพียนใช่ไหมมันเรียกว่าปลาตะเพียนปะ เฮ้ยแม่งมาว่ะเฮ้ยมึงได้ว่ะเฮ้ยแล้วเนี่ยเดี๋ยวไปกระชังกัน อุ้ยได้อุ้ยไอ้เหี้ยได้ตัวแรกก็ดีใจอะไม่เคยได้เพราะมันติดตั้งแต่ทีแรกก็แหละแต่ว่ามันไม่เดิน <laughs> ถ่ายอวดโกบาสกันเนี่ย
มึงโคตรเซียนไหนเฮีย
ถ่ายอวดกันถ่ายอวดกันนี่แหละปลาเก็ตของแท้เลยพี่น้อง เรียกกำลังเสริมกัน เรียกโกบาสมาสำเร็จไม่เฮล สำเร็จ วันนี้ไม่เฮลอ๋อมันน่าจะอยู่ริมเนี้ยแหละช่วงที่น้ำมันไม่ไหลอะลองเปลี่ยนนะแม่งติ๊กติ๊กติ๊กหลายรอบแล้วได้ตัวแรกแล้ว ไม่แห้ว อ่าฮะอีส้มอีส้มสมหวังกูมาแล้วแล้วเหยื่อก็กำลังจะหมด เหลือแค่นี้แล้วอะเหลือหน่อยเดียวอะเดี๋ยวเราจะปั้นให้มันเล็กๆเลยนะประหยัดประหยัดเอาประมาณนี้พอ ประหยัดเข้าไว้เหยื่อไม่มีแค่นี้หมดแล้วเนี่ยปลาเก็ตที่เราอยากได้มานานแล้วแต่ว่าไม่เคยได้สักที ช่วงแรกกูปั้นไว้ใหญ่จัดเลยนะ พอจะใช้จริงอะแม่งจะหมดนี้เราโยนไว้ตรงเนี้ย ใกล้ๆเลยอะริมฝั่งอะ เนี่ยตรงเนี้ยแหละ อีส้ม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 กูมาแล้วอีส้มรอของดีเลยนะรอตะเพียนเลยนะ เฮ้ยเฮ้ย อะไร อะไร อะไรมันตึกตัก เฮ้ยเฮ้ยไม่เอาอีกแล้วว่ะ ใจเย็น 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 ก็เปลี่ยนเยอะ โอ้ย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 จะหล่น ตัวที่สองกูมาแล้วโอ้ยรอบนี้ตะเพียนตะเพียนทองเขาเรียกปลาอะไรวะกระแหเหรอปลาอะไรสักอย่างกูไม่รู้อะแต่กูเอาหมดเหี้ยเฮ้ยแม่งอยู่ด้านข้างเดี๋ยวนะ เดี๋ยวมึงขึ้นมาก่อนมึงขึ้นมาก่อนมึงขึ้นมาก่อน เดี๋ยวมึงใจเย็นแม่งแดกติดต่อกันเลย เดี๋ยว ก็เลยจะเปลี่ยนเหยื่อมันอยู่ด้านข้างนี่หว่ามาอีกแต้มครับเหยื่อเกือบตกน้ำเมื่อกี้กูโทรเรียกกำลังเสริมมากันมาแล้วครับ แต้มที่สองของเราตัวใหญ่ด้วย เบลเลอร์เลยปลาอะไรวะเนี่ยเราเรียกว่าปลาหางแดง ไปสองตัวเฮ้ยแม่งหมานว่ะตรงเนี้ยโยนปุ๊บได้เลยทุกคนลงไปเมื่อกี้ได้เฉยเลยก้อนเล็กกว่านี้ได้ไหม <laughs> ยิ่งตกยิ่งเล็กไอ้เหี้ยเหลือก้อนแค่นี้แล้ว ยิ่งตกยิ่งเล็กเฮ้ยอีส้ม อีส้มแม่งของแท้ว่ะอีส้ม อีส้ม มันอยู่ด้านข้างทุกคน เยอะ เราก็ตีตรงกลางตั้งนานมันอยู่ด้านข้าง เนี่ยอยู่แค่เนี้ย อีส้มแม่งของแท้ว่ะทุกคนอะไรวะเนี้ย ลงแป๊บเดียวได้เลยเดี๋ยวเราจะเปลี่ยนฝั่งมั่งเอาคันเล็กมาตกตรงนี้ด้วย จะปักไว้ตรงนี้เลย อ้าวอ้าวเฮ้ยลงไปแดกเลย เดี๋ยวมึงใจเย็น กูขอเกี่ยวเหยื่อแป๊บหนึ่งได้ไหม แป๊บหนึ่งได้ไหม <laughs> รอกันได้ไหม เหี้ยปลาเยอะว่ะ อยู่ข้างๆเนี้ย เดี๋ยวนะมึงใจเย็นนะกูขอเกี่ยวไอ้เล็กก่อน ขอเกี่ยวไอ้เล็กก่อนแป๊บนึงกูขอปั้นเหยื่อกัน ใจเย็นใจเย็นมึงอย่าเพิ่งรีบนะ เหยื่อก็จะหมดแล้วโกบาสไม่ตื่นตอนแรกว่าโกบาสบอกจะมาด้วยถ้ามันกินดีนะผมเลยโทรไปสรุปว่าสัตว์หลับ แม่งหลับอีกแล้วหายเลย น่าอยู่ริมผักเลยแหละแต่ว่าข้างๆนี่ก็ต้องแข่งกับพวกปลาซิวอีก ปลาซิวเยอะไอ้คันแดงไม่ได้เรื่องเลยสัตว์ไม่ได้เรื่องเลยแม่งติดแล้วด้วยเชื่อกูดิ นั่นไงชัวร์ป้าบ เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้วตัวนี้โดนแล้ว ตัวนี้โดนแล้วสับแล้วเรียบร้อยอยู่ ตัวนี้โดนแล้วปลาอะไรตะเพียนเหมือนเดิมครับแต้ม3 ใจดีด้วย <laughs> โอ้ย มันเท่ว่ะพี่น้องมันเท่ว่ะ เฮ้ยเฮ้ย มันเท่ว่ะพี่น้อง ใช้งามเลยครับ <laughs> กูจะเหนื่อยทำไมวะเนี่ยอุ้ยของแท้เว้ย แม่เราก็ตีกลางน้ำงูตั้งนานมันอยู่ริมๆนี่เอง เดี๋ยวใจเย็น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 แล้วเหยื่อจะหมดอีกบาสแม่งก็ไม่ตื่นอีกไอ้เหี้ยไอ้แดงไอ้แดงแม่งเอาว่ะไอ้เหี้ยแดงแม่งเอาว่ะ เฮ้ยไอ้แดงแม่งไม่ยอมสัตว์ ไอ้แดงแม่งสู้ไอ้เปียกมึงไม่เล่นกับเขาเลย
ผมขอโทษพี่ผมจะไม่ทำอีกแล้วพี่
เนี่ยไอ้เปียกแม่งไม่เอาอะไรเลยอะแต่เหยื่อเราจะหมดแล้วอะ เหลือหน่อยเดียวเองอะเหลือหยิบมือเดียวเอง เหยื่อเขาดีจริงว่ะ <laughs> เอาละ <laughs> มันมาแล้ว คนอวยมาแล้ว โคตรสวย เหยื่อจะหมดแล้วเกี่ยวได้อีกสัก3ก้อนก็น่าจะหมดแล้วแหละ เนี่ยวิ่งไปวิ่งมาเลยเดี๋ยวปั้นเดี๋ยววิ่งไปว่าเดี๋ยวอะไรก็ไม่รู้ เนี่ยเอ้ยกินดีอยู่ตรงเนี้ยอยู่ด้านข้างเอ้ยนั่นไงไม่เอาอีกแล้ว ไอ้ส้มไอ้ส้มไอ้ส้มมีตอดเหยื่อเขาแม่งของแท้เสียดายซื้อมาซองเดียวถ้าซื้อมา2ซองนี่ผมต่อได้ยาวๆเลยแต่ว่า จะหมดแล้วเห็นแวบๆว่าไอ้แดงไม่มีกระตุก ตึกนึงปลาน่ากำลังเข้าอยู่ตอนนี้กำลังรอจังหวะลากออกไป ตอนนี้ปลากำลังลุมถึง หมายถึงปลาซิวปลาซิวแม่งกำลังลุมถึงพอปลาซิวแม่งลุมถึงปลาใหญ่แม่งก็จะเข้ามา เอ้ยแผนเราจินตนาการล้วนๆไอ้เปียงไม่เอาใครเลยนะ
ทำเพื่ออะไร
ไอ้แดงไอ้แดงเอาอีกแล้วไอ้แดง เนี่ย อยู่แล้วแหละนี่ตัวเล็ก สับ มาแล้วปลาอะไรอ้าวไม่ใช่ปลาไอ้สัตว์โอ้ย ไอ้สัตว์ ฝนแบบนี้ จะเหลือเหรอ ดูท่าจะไม่รอดหรอกทุกคน เฮ้ยเหี้ยพังมาแล้วเหมือนจะไม่รอดวะทุกคน เว้ยเอ้ยกลับบ้านไงวะเนี่ยกลับก็ไม่ได้ไปต่อก็ไปไม่ถึงเยอะ ได้ตัว น้าเอาไหมนะ เอาไหมครับ พอดีผมไม่ได้เอาไปทำอะไรกินไม่ครับ เดี๋ยวผมเอาไม่เอาครับวันนี้ผมมาตกทำคลิปเฉยๆ โอเค ก็วันนี้ต้อง ขอตัวก่อนไม่ไหวแล้ว เฮีย คาดว่าน่าจะยาว เรือตกโคตรไวอ่ะเก็บของไม่ทันเลยทุกคนวันนี้ได้โอ้ยได้4 แต้มทุกคน ไอ้เปี๊ยกกูไม่ขยับเลยมีแต่ไอ้แดงกับไอ้ส้มไอ้ส้มสมหวังนี่โคตรหมาเลย เดี๋ยวโดน คลิปหน้าค่อยว่ากัน เฮ้ยปลาอะไรจะแดกดีฝนตกเฉยเลย ก็เลยพอดีไม่ได้เอาปลากลับไปทำอะไรนะตอนแรกก็กะว่าจะให้โกบาสแหละแต่ว่าโกบาสเขาไม่มา ก็เลยให้พี่ๆเขาไป ไม่ได้เอาไปทำอะไรอยู่แล้วโอเคครับทุกคนคลิปหน้าเจอกันคลิปนี้ ไม่แห้วแต่เละไปโจ๊ก